ผัดเผ็ดไก่บ้านจ้า เป็นตาแซ่บบ่ ผัดพริกกระเทียมพริกไทยหอมๆไฟอ่อนๆ กินวันนี้แล้วก็ห่อข้าวพรุ่งนี้จ้า พรุ่งนี้ ทำมาหารับทานนะคะ หอมแล้วจ้าเพื่อนๆ ไก่บ้านใส่ไปเลยเวฟแล้ว ไก่บ้านใส่ไปเลย เคี่ยวนานๆเพราะว่าคนตะกรุด ปรุงไปเลยจ้า รสตามชอบไม่มีสูตร น้ำตาล รสดีรสชั่ว ผงนัว ซอสหอยนางรม น้ำปลาเพิ่มความหอม มาจ้า ผัดไป เข้ากันแล้วเติมน้ำเคี่ยวไว้ หอมหอมจ้ะเพื่อน เติมน้ำล้างครกไปเคี่ยวไว้ ผู้ชายบอกจัดเลย เดี๋ยวล้างชามเอง น้ำล้างครกจ้า แล้วเดี๋ยวเสร็จเราก็ใส่นี่ ใบมะกรูดกระชายนะคะ เคี่ยวค่ะ ให้ไก่สุกดีๆ เพราะว่าในกระดูกกระเดิกเขาจะได้สุกดีๆนะจ๊ะน่ากินไหมปิดฝาจ้า มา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  เดี๋ยวเรามากินข้าวกัน อากาศดีดีเพื่อนๆ อากาศดีมากเลยข้างนอก ดอกไม้ดอกไร่ดอกโน่นดอกนี่ มันเนอร์วิวทิวทัศน์ข้างครัวข้างห้องรับแขกข้างห้องนอนจ้า นี่เลยจ้ะนะคะนวดร้านอาหารที่ไปกินเมื่อวานนี้ร้านอาหาร โอเค ปูนปูนไปก่อนนะ ฝากติดตามด้วยจ้า ทำอาหารชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยกันจ้ะบ๊าย